โห ฮัลโหล โอ้ เสียงโทรศัพท์มา ฮัลโหล ผู้ใดล่ะลูก ย่าบ่ แม่นย่าบ่ รับก็ได้ ย่า ย่าจ๋า เออ มาหาหล่าบ่ ย่าแตน เสียงโทรศัพท์มา น้องเพชรแล่นไปเอามา โตจับ โตจับ คนที่ว่าโทรศัพท์ดังแล่นไปเอามาให้ยาย น้องเพชร คนผู้นี้ก็คือกัน คันผู้หนึ่งบ่เอา ผู้หนึ่งก็เอามา สิได้ย้อนเอาดิ เอาแพมเพิร์สถิ่มขยะ ก็เอาไปถิ่มเป็นแล้ว บัดนี้ เอาอันใส่เอาไปเอาแพมเพิร์สมาให้ยาย ใส่ไปเอาปองแป้งมาให้ยาย จังซี่ ได้หมดแล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ดาว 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 โน่น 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 ไหน เอาขอที่ลูก ขออีก ขอ ขอ โอ้ มือหน่อยๆ เนี่ย โอ้ย มือหน่อยๆ เนี่ย คุณขอ ขอ ขอ